ตอนนี้นะครับเรียบร้อยแล้ว ตามที่ รับปากไว้นะครับ ถ้าเกิด จัดการ โครงสร้างเหล็กนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาอัดวิดีโอให้ดูนิดนึงเนาะ ก็เนื่องจากที่บ้านผมบนดอยเนี่ยมันไม่มีไฟฟ้านะครับ ใช้ตู้เชื่อมไม่ได้ นี่จะเป็นแนวทางนะครับ จะใช้ เผื่อเป็นแนวทางให้กับพี่ๆที่อยากจะ สร้างบ้านสร้างกระท่อมอะไรด้วยตัวเองเนาะ ผมใช้เหล็กฉากนะครับ เหล็กฉากที่มีขาย ตามห้าง เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างทั่วไปเนาะ แล้วก็เอาน็อตอัดเข้าไป รับแนวทั้งบ่าบนบ่าล่าง แล้วก็ ด้านนี้ก็มีนะครับ ก็คือเอาง่ายๆยิงซ้ายขวาเนาะล็อกมันไว้ แล้วก็ข้างบนนะครับ แล้วก็จะล็อกไว้อย่างนี้นะครับ ล็อกไว้ทุกตัวเลย นะครับ นี่ นะครับ ก็ ดีกว่าไม่มีตู้เชื่อมเนาะ แล้วมันก็แข็งแรงอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับ เมื่อคืนนี้ก็ <laughs> ลุยจนถึง เกือบเที่ยงคืนคนเดียว เพราะว่า ถ้าแดดออกตอนนี้แล้วตอนนี้ขนาด จะ8 โมงเช้านะร้อนแล้วนะครับเหล็กร้อนครับไม่ใช่แดดร้อนนะเหล็กร้อนเดี๋ยวมันจะจับไม่ได้ ก็เป็นไฟบังคับที่จำเป็นที่จะต้อง รีบทำเมื่อคืนเนาะ ทั้งคืนเลยให้มันจบ แล้วเช้านี้มันก็มาเก็บ รายละเอียดอีกนิดหนึ่งนะครับ มันจะช้าที่วัด ระยะหัวท้ายนะเพราะว่าทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เหล็กก็หนักนะครับ เหล็ก4เหล็ก3เหล็กกล่องหนาด้วย ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง แต่ก็พยายามหาวิธีการแล้วก็ ลองดูว่ามันจะมีตัวช่วยอะไรบ้าง <laughs> ทีนี้ก็จะเป็น อีก จุดหนึ่งนะครับที่จะเอาไว้สร้างเพื่อพักผ่อน เวลาหนีจากความวุ่นวายในเมืองในสังคมใหญ่ๆมาเนาะ บรรยากาศเช้านี้ดีมากเลยนะครับ เมื่อคืนนอนก็เย็นสบาย แล้วก็ ล้อมรอบด้วยธรรมชาติ ควันไฟก็เริ่มมาขึ้นแล้วฝนตกปุ๊บเนี่ยตอนนี้เขาอันนี้เป็นควันที่เกิดจากการเผาไร่เผาสวนนะ มันไม่ใช่ควัน ที่เป็นไฟป่าแท้ๆนะครับ อันนี้เผาไร่เผาสวนกันเพราะว่ามันเดือนพฤษภา เข้ามาสัปดาห์แรกนะครับ 3-4 วันละ ก็จำเป็นแล้วนะครับ ไม่งั้นก็ชาวบ้านก็ต้องทำมาหากินเนาะ ก็ย้อนกลับมาที่เรื่อง การมุงหลังคา นะครับอันเรื่องมุงนะผมพูดไปแล้วลองไปไล่ย้อนดูคลิปเก่าๆผมเนาะ แล้วก็ลองมาดู วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เทคนิคการใช้ น็อตกับ อะไรนะ เหล็กฉากเนาะ มา แล้วก็มุงหลังคานะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมก็คือเนี่ยครับ เราต้องมีแบบนี้นะครับ สว่านไร้สาย ใช้แบตเตอรี่ชาร์จมาให้เต็ม ตัวนี้เป็นพระเอกเลยนะครับ ถ้าไม่มีมันนะ ผมชาร์จมาจากบ้านในเมืองนะ ก็ไม่หมดนะครับ ไม่หมด ชาร์จมาเต็ม ใช้ขึ้นโครงจนเสร็จไม่หมดนะครับ แต่เดี๋ยวจะมุงหลังคาต่อก็คิดว่าไม่หมดนะ ก็จะยึดแค่หัวท้ายที่เหลือเอาขอปอปลาเสียบเอานะครับ